เอาละครับ ครั้งนี้เรามาผจญภัยกับ A B C D นะครับ โอ้โห ครั้งที่แล้วเราเป็นการค้นหา แต่ว่าเราพวกนี้เนี่ย มันเหมือน Rainbow Friends เลยพวกเรา
เนี่ยฉันตื่นเต้นสุดๆเลย ฉันจะได้ผจญภัยกับตัวพวกนี้จริงๆเหรอแกรนนี่บอก
ใช่สิ ดูแล้วกระเป๋าสุดน่ารักสีแดงของเรานะครับพาพวกเราไปเรียนกันดีกว่า
ไปเรียนกันไปเรียนกัน
เอาละตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าคนนี้น่าจะเป็นคุณครูนะอ่ะโอเค เราต้องผจญภัยในนี้จริงๆเหรอเนี่ย เป็นโรงเรียนที่หลอนมากๆ นี่ A B C โอ้ Good morning นะครับ คุณครูบอกมา ถึงเวลาเรียนแล้วทุกคนเตรียมพร้อม บอร์ดของฉันไหมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะไม่เห็นกันนะครับ คุณครู
มันไปไหนแล้วเนี่ย
แต่ว่านะ ไม่น่าเรียนกับคุณครูที่นี่เลย เอาใครปิดประตูล่ะ มีคนปิดประตูนะครับ โอ้ยตกใจ <laughs> นี่อะไรอ่ะด็อกเตอร์เหรอ อ๋อผู้ตรวจการนะครับ มีบางอย่างผิดปกติ ฉันไม่คิดว่ามันจะปลอดภัยนะ แล้วก็ไฟสำรองเหมือนจะถูกปิดหมด เราต้องให้พวกคุณช่วย เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวฉันจะไปพบครูใหญ่ เดี๋ยวนะ เอ้าแล้วจะไม่ช่วยเราเลยเหรอ เดี๋ยวคุณครูจะไปพบครูใหญ่ทำไมเรา เขาอาจจะรู้อะไรบางอย่าง เอาไปแล้วนะครับ เอาโอ๊ยมีตัวอะไรไม่รู้ ตามคุณครูไป พวกเรา น่าจะเป็น A B C นะปะแกรนดี้ทำไมเราถือไฟฉายแล้วไฟไม่ติด อ๋อ ต้องคลิกนะครับ <laughs> นี่ครับ คลิกแล้วไฟฉายติดนะครับ เราต้องหาเครื่องปั่นไฟทั้งหมด 12 อันเหรอ นี่ไง เราเจอแล้วอันแรกทำภารกิจนะครับ นี่มันว่าเจอตัว A <laughs> มาถึงก็เจอเลย มาฝั่งนี้เร็วแกรนดี้ อะไรเนี่ย มาแล้วนะว่าโอ้ยอุ้ยเจออีกแล้ว มันล้อมรอบเราหมดเลยพวกเรา มันอยู่ตรงนี้ปะเมื่อกี้เห็นแวบๆ อุ้ย อยู่ตรงนี้ ไปแล้ว เอ้า ตรงนี้ก็มี โดนกินเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราเกิดใหม่ได้นะครับ อ่ะ เติม Robux ไป 50 แล้วครับ <laughs> โอ้ ไปกันต่อนะครับ ช่วยแกรนนี่หาเครื่องปั่นไฟก่อน ตรงนี้เป็นโรงอาหาร โรงอาหารตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟหรือเปล่า เดี๋ยวนะอ่ะตรงนี้มีนะครับ เครื่องปั่นไฟเรียบร้อยนะครับ โรงอาหาร น่าจะไม่มีแล้วมั้ง เดี๋ยวนะขอดูก่อนสำรวจตรงนี้ห้องสมุด อุ้ย ตกใจแกรนนี่
นี่ฉันปั่นไฟเรียบร้อยแล้วทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แกรนนี่ตรงนี้ปั่นไปเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าห้องสมุดตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ห้องสมุดที่แกรนนี่มา นี่ครับ อ๋อ แกรนนี่ปั่นไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ในห้องสมุดตรงนี้ งั้นเราก็ต้องย้อนกลับไปนะครับปาแกรนนี่มาทางนี้เร็ว แกรนนี่ไปไหนแล้วเนี่ย เป็นคุณยายผีสิง <laughs> โอ้ งั้นเราย้อนกลับไปนะครับ ฝั่งนี้โรงอาหารตรงนี้ โอ้เจอ no โอ้ ตรงนี้ทางตัน เดี๋ยวหลบมันก่อน อุ้ยหลบมันก่อน มันวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วมาก ไปแล้ว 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 พุ่งไปก่อน พุ่งไปก่อน ห้องสมุด โอเค หลบมาที่ห้องสมุดนะครับ โอ้มาเป็นดูโอเลย เดี๋ยวนะ ห้องนี้มายัง ห้องนี้ ห้องเรียนเหรอเฟิร์บห้องเรียนตรงนี้ เจอเครื่องปั่นไฟนะครับหลบอยู่ที่มุมห้องตรงนี้เรียบร้อยปั่นได้5แล้วไปกันต่อนะครับอ่ะสำรวจทุกห้องเลยห้องนี้มีเครื่องปั่นไฟไหมเอ่ยไม่เห็นสัญลักษณ์นะครับแสดงว่าไม่มีแล้วก็ห้องนี้ชึบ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 ไม่มีนะครับไปกันต่อแต่แผ่นดินไหวสุดๆไปเลยมันน่าจะตามเรามานะเดี๋ยวนะห้อง 2A เครื่องปั่นไฟไม่มีนะครับอ่ะเฮลมีไปก่อนแล้วฟืบมาทางนี้เครื่องปั่นไฟห้องนี้ก็ไม่มีนะครับแสดงว่าห้องเรียนมีที่เดียวสำรวจอีกที่หนึ่งเจอแล้วนี่ไงเครื่องปั่นไฟห้องสีชมพูนะครับห้องผีเสื้อนั่นเองฟึบมาฝั่งนี้กลับเข้ามานะครับโอ้เดี๋ยวจะปีนต้นไม้ทำไมเรา <laughs> โอ้กลับไปนะครับตรงนี้มาล็อบบี้ที่ล็อบบี้อ้าวเจอเครื่องปั่นไฟอีกแล้วโอ้โหรวดเร็วนะครับทันใจตรงนี้เป็นออฟฟิศนะครับห้องทำงานของคุณครูมีไหมเครื่องปั่นไฟตรงนี้อุ้ยเหมือนเจอนะครับเหมือนเจออยู่เปิดเหมือนเจอสัตว์ประหลาดอยู่ข้างนอกนะครับไม่รู้ A หรือ B หรือ C หรือ D เปิดมาไปไหนละคุณยายเห็นตัวแถวนี้แวบๆไปไหนแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวนะเครื่องปั่นไฟตรงนี้ไม่มีเลยฝั่งนี้ที่ฮอตรงนี้ลานกว้างน่าจะมีนะอุ้ยใครเปิดประตูอุ้ยมันเปิดประตูมาโนเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งขึ้นมาก่อนแกรนนี่ข้างหลังข้างหลังแกรนนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบหลบโอเคเรียบร้อยโอ้สยองขวัญสุดๆไปเลยมาตรงนี้ดีกว่าโอ้โอ้เจอโอ้ย <laughs> เดินผ่าน เดินกันเป็นเพื่อนกันเลย <laughs> โอ้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวนะมันมีตรงไหนได้บ้างเนี่ยนี่มันทางออกนี่นาแต่เปิดออกไม่ได้นะครับแล้วเราต้องไปยังไงอ่ะเครื่องปั่นไฟก็ครบแล้วนี่นายังไม่ครบนะครับอีกหนึ่งอันข้างบนไม่มีโอ้ยตกใจคุณยายแกรนนี่ หมดแล้วนะคุณยายเดี๋ยวนะว้าวเจอคุณยายหนีแล้ว
คุณยาย speed แล้วจ้า
โอ้มาก่อนนะครับตรงนี้ก็ปั่นไฟไปเรียบร้อยแล้วนี่นางั้นเราก็ต้องไปที่หนึ่งวิ่งจำอ้าวเลยพวกเราเดี๋ยวนะตรงนี้ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยโอเคไปกันต่อนะครับห้องอาหารไปแล้วมีอาหารให้กินไหมเนี่ยไม่มีนะครับตอนนี้หิวมากๆฝั่งนี้ห้องครัวไปแล้วนี่นาไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเอ้าเดี๋ยวนะมันให้ค้นหาตัวอักษรแล้วเหรอปั่นไฟครบแล้วนะครับแต่ว่า ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยว มาอีกแล้วต้องเก็บตัวอักษรทุกคนแต่ทำไมภาพมันไม่เปลี่ยนหรือว่าบั๊กก็ไม่รู้นะครับเอาตัว A มาเดี๋ยวเปิดประตูสิเปิดประตูเปิดประตูก่อนโอ้ใครปิดประตูใส่ฉันเนี่ยหาตัวอักษรให้ครบนะครับตอนนี้ฝึงมาไปอย่างรวดเร็วโอ้โหแกรนนี่เก็บได้รวดเร็วมากๆเรายังไม่เจอเลยเนี่ยนี่ไงตามพื้นเราไปอีกห้องนึงดีกว่าช่วยกันนะครับเจอแล้วตัว Q โอเคห้องนี้มีไหมฟึบตัว O ห้องนี้ฟึบมาอีกห้องนึงฟึบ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 ดูสำรวจสำรวจสำรวจตัว A เจอแล้วเรียบร้อยหาอย่างรวดเร็วนะครับโอ้ระทึกขวัญมากตอนนี้อันนี้มันสมุดนะครับไม่ใช่กลับออกไปดีกว่าเผื่อจะเจอตัวอักษรเอาแกรนนี่ข้างในหาแล้วเรียบร้อยแกรนนี่เราต้องออกไป มาห้องนี้ห้องนี้มีใครดูยังห้องนี้น่าจะดูกันแล้วนะไปกันต่อนะครับแต่ว่ามันกระโดดไม่ได้ดิสิเนี่ยครับกด spacebar มันไม่กระโดดนะครับมาห้อง 2A บ้างดีกว่าเพื่อนๆเรียนห้องไหนบอกกันด้วยนะคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าอยู่ชั้นเรียนห้องอะไรนะครับแล้วเราจะไปกดหัวใจให้นะทุกคนปึ๊บมาห้องนี้ดีกว่าไปหรือยังเอ่ยห้องนี้ไปแล้วนี่นาโอ้ไม่เจอนะครับไปกันต่อนี่มัน Rainbow Friends นี่นาโอ้ของเล่น Rainbow Friends นะครับห้องนี้ไปกันต่อหรือว่าคนที่ทำแบบนี้อาจจะเป็น Rainbow Friends ก็ได้นะแล้วก็ทางโอ้โอ้โอ้จะโอ้โอ้ โดนกินเลยอ๋อหายไปไหนกันหมดเนี่ยวังเวงสุดๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวนะเป็นหนังสือแล้วเหรอแต่ว่ารูปมันยังเป็นเครื่องปั่นไฟอยู่เลย <laughs> โอ้อันนี้มันน่าจะบั๊กนะทุกคนนี่ครับเราต้องหาหนังสือนะครับตามคุณยายไปดีกว่านี่คุณยายหนังสือมีไหมห้องนี้ไม่มีนะครับมาทางนี้ห้องตรงนี้เหรอต้องหากี่เล่มเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันนะครับสงสัยต้องไปดูรีวิวแต่ไม่ต้องดูแล้วล่ะน่าจะดูไม่ทัน <laughs> โอ้หาหนังสือก่อนเจอแล้วนี่ไม่รู้กี่เล่มนะครับเก็บให้หมดก่อนแล้วกันโอเคห้องนี้เรียบร้อยงั้นเราก็ดูตามห้องเรียนไปเรื่อยๆก็น่าจะครบนะปึ๋งห้องนี้ไปแล้วนี่นาอุ้ยเจอตัวเอโดโดโดมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาเข้าห้องก่อนฟึบมันเข้าห้องไม่ได้มั้งนี่มีหนังสือไหมมีนะครับแต่เก็บไม่ได้มันต้องหนังสือเล่มใหญ่ไปกันต่อนะครับมาห้องนี้ดีกว่าหนังสือเล่มใหญ่อันนี้ไม่มีนะครับหนังสือเล่มใหญ่ค้นหาแกรนนี่มีไหม
ฉันไม่เจออะไรเนี่ยหนังสือหายากมาก
มาที่ล็อบบี้กันบ้างดีกว่านะครับแล้วครูบอดีไปไหนอ้าวนี่ไงเจอแล้วฟึบมาตรงนี้ห้องออฟฟิศนะครับเราวนมาที่เดิมเอาเดี๋ยวฟึบฟึบฟึบมาทางนี้ห้องนี้ดูยังห้องนี้ไม่มีหนังสือนะครับไปกันต่อฟึบฝั่งนี้ถึงห้องครัวไม่มีหนังสือนะครับ ว้าวเจอตัวเอโด วิ่งสวนทางก่อนแล้วมันตามแกรนนี่มาแกรนนี่หนีแล้วเปิดประตูมาอีกทางดีกว่าล่อมานี่ตรงนี้ฟึบฟึบอ๋อนี่มันจุดเริ่มต้นนี่นาใช่ไหมดูเหมือนว่าตรงนี้ไปแล้วนะครับเราต้องกลับไปที่เดิมสวนทางมาทางนี้จึงตรงนี้ห้องใต้ดินนะครับห้องใต้ดินน่าจะมีฟึบหนังสือมีไหมสรุปมีแต่กระสือนะครับไม่มีหนังสือ <laughs> โอ้วึบวึบไม่มีไม่เจอเลยหรือว่าคุณยายเอาไปเรียบร้อยแล้วหนังสือชั้นล่างนี้ตรงนี้มีไหมไม่มีนะครับชั้นใต้ดินวังเวงสุดๆนะครับชั้นนี้คงต้องกลับขึ้นไปละปะทางไหนทางนี้โอเคขึ้นบันไดไปฟึบเซอร์ไพรส์โปเชมาแล้วเดี๋ยวนะไปทางไหนดี classroom ที่ hall ตรงนี้อุ้ยอุ้ย <laughs> เปิดปิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> แล้วเราจะออกยังไงเนี่ย หาทางรอดออกจากที่นี่ไม่ได้เลย อันนี้ 6A เพื่อนๆไปไหนกันหมด คุณยายแกรนดี้ช่วยด้วยคุณบาดีทำไงดีเนี่ย no มันตามมาแล้วพวกเรา โอ้เอามีกุญแจตรงนี้ด้วยพวกเรา มันต้องเก็บใช่ไหม
เก็บสิ รออะไรล่ะเจ้าต่อตอปิโด
เก็บก็เก็บปะเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับ เราเก็บกุญแจแล้วนะครับเราต้องทำยังไงต่อเอาเก็บกุญแจแล้วออกมา คืออะไรอ่ะ
นี่ฉันว่ามันจบแล้วนะ
อ๋อจบแล้วเหรอ อะไรเนี่ย เป็นการผจญภัยที่แสนสั้นมาก
สั้นตรงไหนเนี่ยฉันหาแทบตาย
ๆ คุณยายบอกอะไรเนี่ย คุณครูบอก
เล่นอีกไหมครับผม
เล่นไปคนเดียวเถอะ ไปแมปอื่นละ <laughs>